บรรจุภัณฑ์พลาสติก พี อี ที จะวนกลับมาใช้ได้ใหม่ ยังไม่รู้จบทำได้อย่างไร ไปดูกันเลย เริ่มจากกระบวนการขึ้นรูปพลาสติกที่เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการผลิตสินค้าออกมาตามความต้องการของลูกค้า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะถูกจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าในร้านค้าต่างๆ ที่มีความต้องการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่นสินค้าที่เป็นฝาพลาสติกสำหรับครอบซูชิสายพาน แพ็คไข่ และอื่นๆ อีกมากมายจากพลาสติก พี อี ที หลังจากสินค้าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว จะถูกรวบรวมและเก็บเอาไว้เพื่อรอส่งคืน ทางโรงงานจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรับสินค้าที่ผ่านการใช้งานแล้ว จากทางคู่ค้าเพื่อรวบรวมสินค้าดังกล่าว และนำไปสู่โรงงาน recycle พลาสติก ในส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนของทางโรงงาน recycle พลาสติกที่จะนำสินค้าที่ผ่านการใช้แล้ว เข้าสู่กระบวนการ recycle จนได้ออกมาเป็นเม็ดพลาสติก อาร์ เพท ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตชิ้นงานและส่งให้กับทางโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์เพื่อขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ขึ้นอีกครั้ง บริษัท Yuen Yong Enterprise จำกัด เรามุ่งมั่นที่จะลดขยะพลาสติก และเล็งเห็นความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิด Zero Waste เราต้องการสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน